พระราชพรหมยานเถระ หรือหลวงพ่อฤาษี ลิงดำ ท่านได้กล่าวสอนไว้ตอนหนึ่งว่าการนั่งสมาธิให้คนเห็น พระพุทธเจ้าท่านทรงตรัสว่าเป็นอุปกิเลส มันจะมีการโอ้อวดอยู่ในตัวเสร็จใช้ไม่ได้ คนที่นั่งหลับตาเก่งนานๆ จะนึกว่าได้กรรมฐานดีฉันไม่เชื่อ เพราะถ้าจะดีจริงๆมันต้องดีทั้งหลับตาดีทั้งลืมตา ดีทั้งอยู่ในที่สงัดดีทั้งอยู่ในที่เกลือกลั้วไปด้วยประชาชน ดีทั้งเวลาที่ร่างกายปกติ และก็ดีทั้งเวลาที่ร่างกายไม่ปกติ อารมณ์ต้องดีทั้งในขณะที่เราฟังคำสรรเสริญ และก็ดีทั้งในขณะที่คนเขาด่าเรา อารมณ์ของเราจะต้องสม่ำเสมอกัน ไม่ขึ้นไม่ลง ใครเขาสรรเสริญก็เฉย ใครเขานินทาว่าร้ายก็เฉย อารมณ์เงียบสงัด เสียงเงียบสงัดเราก็เฉยเสียงจอกแจ๊กจอแจโวยวายเราก็เฉย ลงเฉยเสียหมดมันก็หมดเรื่องกัน ความจริงการเจริญพระกรรมฐานนี้เป็นการเจริญเพื่อทรงสติสัมปชัญญะ และก็เป็นการเจริญให้มีหิริโอตตัปปะ คือมีความละอายต่อความชั่วเกรงกลัวต่อผลของความชั่ว การเจริญพระกรรมฐานนี้ ไม่ได้หมายความว่า ใช้เวลานั่งสมาธิเสมอไป ถ้าเราใช้แต่เวลาที่นั่งสมาธิมีเวลาสงัด จิตใจของเราจึงจะกำหนดถึงพระกรรมฐาน อย่างนี้ใช้ไม่ได้ เนื้อแท้การเจริญพระกรรมฐานกองใดกองหนึ่งก็ตาม ต้องใช้อารมณ์ของเรานี้นึกถึงกรรมฐานเป็นปกติตลอดวัน อย่างนี้จึงจะได้ชื่อว่าเข้าถึงพระกรรมฐาน และพระกรรมฐานเข้าถึงท่าน